สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมเราก็จะมาต่อนกเขาใหญ่กันเหมือนเดิมครับสำหรับคลิปนี้ครับ เรามาตามต่อหลิ่วตันครับผม นี่ครับลักษณะไม้ครับ ตรงนี้ก็จะมีการหว่านข้าวด้วยนะครับ แล้วก็ตรงนั้นเป็นทุ่งนาน้ำท่วมครับ ทุ่งนาน้ำท่วม ส่วนด้านขวามือนะครับ ก็จะเป็นลานที่เขาไถไว้ครับ เตรียมที่จะปลูกมันครับ นะครับ เราก็เดินเข้าไม้กันเลยครับ สำหรับวันนี้ก็ออกต่อกับอาจารย์ยุทธนะครับ อาจารย์ยุทธเอานกใหม่มาหัดนะครับ เราก็เล็งใส่กิ่งแห้งเลยครับ ส่วนมากเข้ามาครับ ก็จะมาเกาะที่กิ่งแห้งก่อนนะครับ แล้วคราวนี้ก็เหยียบให้แน่นครับ เหยียบพื้นให้มันแน่นเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นพื้นที่เขาเพิ่งไถนะครับ ก็จะเป็นดินร่วนๆเลยครับ นี่ครับ เราก็เหยียบให้มันแน่นนะครับ แล้วเราก็ปักคืนครับ คืน 21 หลักครับ หันบ่วงเข้าหานกอย่างเดียวครับ หลักนี้ ไม่ค่อยมีหญ้าพางนะครับ ไม่ค่อยมีหญ้าพางเท่าไหร่ครับ ตอนนี้หลิ่วตันก็ขันโยนอยู่นะครับ แต่ว่าอยู่ไกลๆครับ อาจารย์ก็กำลังใส่อยู่เหมือนกันครับ อยู่ข้างหลังครับ แต่ว่าของเราเหมาะกว่าครับ เราอยู่ใกล้ๆต้นแห้งพอดีครับ กิ่งที่คาดว่านกป่าจะมาเกาะนะครับ นะครับสำหรับนกต่อเรานะครับผมเจ้าสิงขรเหมือนเดิมครับ ตัวเก๋าเกมของเราครับ นี่ครับ ต่อใกล้ๆกันก็ดีอย่างหนึ่งครับ มันขันไวครับ จัดไปครับผมหลิ่วตันครับ ตัวนี้ครับ เรามาดูลายกันครับ นี่ครับ ลายยังสวยเลยครับ ลายปีกไม่แหลมนะครับ หน้าอกแดงครับสร้อยคอใหญ่ดี แล้วก็ ตัวนี้มีบัวแต้มด้วยนะครับนี่ครับ หน้าแข้งสวยสั้นนะครับ กำลังถ่ายขนครับ เสร็จแล้วเราก็มาแกะคืนช่วยกันนะครับ นั่งแกะคืนกันสักพักครับเพื่อจะได้ไปต่อหลักต่อไปเร็วขึ้นครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่ รับชมมาจนจบคลิปนะครับผมขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ
เก่งเลยได้นกตัว